สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง สูงวัย สุขภาพดี ที่นี่หมอจะดูแลทั้งกายและใจของทุกท่าน
ที่นี่หมอจะดูแลทั้งกายและทั้งใจของทุกท่านไปพร้อมกันครับ วันนี้หมออยากมาคุยเรื่องที่หลาย ๆ ท่านเจอกันบ่อย เรื่องนอนไม่หลับ หลับยาก และตื่นบ่อยตอนกลางคืน หมออยากบอกว่าท่านไม่ได้เป็นคนเดียว และเรื่องนี้แก้ได้จริง แบบไม่ต้องพึ่งยาเยอะ และไม่ต้องฝืนตัวเอง ขอเพียงเราค่อย ๆ ปรับไปด้วยกันนะครับ มีคุณลุงท่านหนึ่ง อายุ 72 ปี มาพบหมอ แล้วบอกว่า หมอครับ ผมนอนไม่หลับเลยครับ นอนทั้งคืนเหมือนลืมตาอยู่ ยิ่งคิดก็ยิ่งเครียด ยิ่งอยากหลับก็ยิ่งไม่หลับ หมอค่อยๆ ถามท่าน ปรากฏว่า ท่านเคยทำงานประจำมาทั้งชีวิต พอเกษียณลง หัวใจมันเงียบ ร่างกายก็หยุด แต่ใจยังทำงานไม่หยุด การนอนไม่หลับไม่ได้เกิดกับร่างกายอย่างเดียว แต่เกิดจากความคิดที่ยังค้างอยู่ในใจครับ แต่ความเงียบทำให้ใจเราดังขึ้น สิ่งนี้คนสูงวัยทุกท่านเป็นเหมือนกัน ไม่ได้แปลว่าเราผิด ไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอ มันคือธรรมชาติของใจที่กำลังปรับตัว คงสงสัยกันว่าทำไมสูงวัยถึงหลับยาก มีข้อมูลดังต่อไปนี้คือ 1. ร่างกายคนเราผลิตฮอร์โมนเมลาโทนินน้อยลง ทำให้สัญญาณความง่วงลดลง 2. การงีบหลับกลางวันมากเกินไปทำให้กลางคืนไม่หลับ 3. มีเรื่องให้คิดมากจนก่อให้เกิดความวิตกกังวล เป็นสาเหตุมาจากใจที่ทำให้ร่างกายไม่ยอมหลับ 4. เป็นโรคปวดหลังและปวดข้อเข่า พอจะขยับเปลี่ยนท่านอนก็จะทำให้ตื่นจากอาการปวด และ 5. เข้าห้องน้ำกลางคืนบ่อย เนื่องจากสาเหตุเป็นโรคบางอย่าง หรือดื่มน้ำก่อนนอนมากเกินไป หมอไม่ได้ตำหนิ แต่หมอจะค่อยๆ ช่วยให้ใจสงบลงทีละนิด มาดูวิธีที่ช่วยให้นอนหลับดีขึ้น 1. ดื่มน้ำอุ่นหนึ่งแก้วก่อน 6 โมงเย็น ช่วยให้น้ำในเลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น แต่หลังทุ่มครึ่ง พยายามไม่ดื่มน้ำเยอะ เพื่อไม่ให้ตื่นเข้าห้องน้ำบ่อย 2. เดินช้าๆ 10-15 นาทีหลังอาหารเย็น การขยับเบาๆ ช่วยให้กายและใจปล่อยความตึงออก เดินเหมือนกำลังพาใจกลับบ้าน ไม่ต้องเร็วครับ ช้าๆ พอ 3. ลดแสงไฟก่อนนอน 1 ชั่วโมง เปิดไฟสีอ่อนแทน เพราะแสงเย็นจะบอกสมองว่ายังต้องตื่นอยู่ 4. ไม่พยายามไปบังคับ ยิ่งพยายามก็ยิ่งไม่หลับ ให้พูดกับตัวเองว่า เดี๋ยวร่างกายจะหลับเอง ไม่รีบไม่ต้องฝืน และ 5. ลมหายใจช่วยให้ใจสงบก่อนนอน หมอจะพาไปปฏิบัติช่วงท้ายคลิปนะครับ แต่ช่วงนี้มาดูกันว่าจะทำอย่างไรถึงจะให้ร่างกายผลิตฮอร์โมนเมลาโทนินเพิ่มขึ้น เมลาโทนินสร้างมาจากไหน จะหลั่งมาจากต่อมไพเนียน เป็นต่อมเล็กๆ ที่อยู่บริเวณกลางสมอง ต่อมไพเนียนจะผลิตและหลั่งเมลาโทนินออกมามากในช่วงที่ร่างกายอยู่ในที่มืด เช่นเวลากลางคืน และหลั่งน้อยลงในช่วงที่มีแสงสว่าง และต่อมไพเนียนเป็นส่วนหนึ่งของต่อมไร้ท่อ จะถูกควบคุมการหลั่งเมลาโทนินด้วยแสงและนาฬิกาชีวภาพของสมอง หน้าที่ฮอร์โมนนี้จะช่วยควบคุมวงจรของการนอนหลับและตื่นของร่างกายทำให้รู้สึกง่วงนอน และช่วยให้การหลับมีคุณภาพ มาดูกันครับว่า เราสามารถสร้างขึ้นมาเองจากธรรมชาติไหม มีครับจากอาหาร 8 ชนิดนี้ คือ 1. ถั่วพิสตาชิโอ 2. ถั่วอัลมอนด์ 3. เชอร์รี่ทาร์ต 4. ข้าวโอ๊ต 5. ข้าวเหนียวไรซ์เบอร์รี่ 6. นมวัว 7. ไข่และ 8. ปลาแซลมอน อาหารทั้ง 8 นี้จะมีเมลาโทนินสูงเป็นพิเศษ นอกนั้นก็มีแต่ไม่มาก เช่น สับปะรด กล้วย ส้ม ถั่ววอลนัท โยเกิร์ต มะเขือเทศ ฟักทอง กระเทียม ผักใบเขียว ถั่วเลนทิล ถั่วแดง และถั่วเขียว
แน่นอนครับ การรู้ว่าร่างกายเราควรนอนกี่ชั่วโมง ไม่ได้ขึ้นกับตัวเลขมาตรฐานอย่างเดียว เช่น 8 ชั่วโมง แต่ขึ้นกับสัญญาณและการวัดเชิงลึกหลายอย่าง เรามาแยกเป็นขั้นตอนให้เข้าใจง่ายๆ กันนะครับ 1. สังเกตร่างกายเอง นี่คือวิธีที่ง่ายที่สุดและเริ่มได้ทันที แบ่งเป็น 2 ข้อ คือ 1. ความรู้สึกตอนตื่น ถ้าตื่นแล้วรู้สึกสดชื่น และกระปรี้กระเปร่า นั่นแสดงว่าเรานอนพอดี 2. แต่ถ้าตื่นแล้วง่วง ปวดหัว หรือมึน แสดงว่านอนน้อยเกินไป 2. ความง่วงระหว่างวัน ง่วงบ่อยๆ ตอนกลางวัน แปลว่าการนอนไม่พอ ง่วงเฉพาะหลังมื้ออาหาร เป็นเรื่องธรรมชาติ ไม่จำเป็นต้องนอนเพิ่ม 3. ติดตามเวลานอนจริง ใช้นาฬิกาอัจฉริยะ หรือแอปติดตามการนอน จะบอกเวลานอนจริง และเวลาที่หลับลึก 4. สังเกต หลับเร็ว ตื่นแล้วสดชื่น แสดงว่าเวลานอนพอดี นอนครบเวลา แต่ถ้ายังง่วงอยู่ อาจมาจากคุณภาพการนอนไม่ดี 5. ประเมินคุณภาพการนอน หลับลึกกับหลับตื่น หลับลึกช่วยซ่อมแซมร่างกาย ตื่นกลางดึกบ่อยหรือไม่ ถ้าใช่ แสดงว่าคุณภาพการนอนต่ำ แม้ชั่วโมงครบก็ไม่พอ 6. เช็คสัญญาณร่างกายเชิงลึก คืออัตราการเต้นของหัวใจ ขณะหลับช้าหรือปกติ แสดงว่าการนอนปกติ เช็คอุณหภูมิร่างกายตอนกลางคืน ลดลงตามปกติ แสดงว่าการนอนปกติ และเช็คฮอร์โมนคอร์ติซอลและเมลาโทนิน ถ้ามีความสมดุลกัน แสดงว่าการนอนเหมาะสม แต่วิธีนี้ต้องตรวจเชิงลึกในห้องแล็บ 7. ปรับและทดลอง ลองนอนต่างเวลาไปจากเดิม ทิ้งช่วงห่างกันสัก 30-60 นาที สังเกตอาการตื่นเช้าและระหว่างวัน จดบันทึก 2-3 สัปดาห์ จะเห็นรูปแบบชัดเจน กฎง่ายๆ ที่ช่วยจำคือ ผู้ใหญ่ส่วนมากต้องนอน 7-9 ชั่วโมง ส่วนคนบางคนพอใจ 6 ชั่วโมง ก็ต้องสังเกตร่างกายว่าไม่มีสัญญาณขาดการพักผ่อน ส่วนเด็กและวัยรุ่นต้องนอนมากกว่า 9 ชั่วโมง มาดูสาเหตุหลักที่ทำให้ชั่วโมงการนอนต่างกัน ตามงานวิจัยของแพทย์กัน 1. มาจากยีนหรือพันธุกรรม มีการพบยีนบางตัวที่ทำให้บางคนต้องนอนน้อยได้ โดยไม่รู้สึกอ่อนเพลีย 2. ระบบควบคุมการนอน นาฬิกาชีวภาพ ฮอร์โมน ร่างกายคนเรามีระบบนาฬิกาชีวภาพ หรือเรียกง่ายกว่า นาฬิกาชีวิต ร่างกายของเราเขาจะแบ่งเวลากันทำงาน ว่าเวลาเช้าระบบขับถ่ายเริ่มทำงาน เวลาดึกระบบบังคับให้นอนก็จะออกมาทำให้เราง่วง และมีกลไกทำให้เราอยากนอนที่แตกต่างกันในแต่ละคน ซึ่งจะทำให้รู้สึกง่วง และจำนวนชั่วโมงที่ร่างกายต้องการต่างกัน 3. ปัจจัยทางอายุ ทางกายภาพ สุขภาพ และสิ่งแวดล้อม อายุยิ่งมาก การนอนอาจเปลี่ยนไป เช่น หลับตื่นขึ้น หรือตื่นเช้าขึ้น ส่วนเรื่องสุขภาพ ถ้าเป็นโรคเรื้อรัง หรือความเครียด เหล่านี้จะส่งผลต่อจำนวนชั่วโมงที่นอน ส่วนเรื่องสิ่งแวดล้อม แต่ละคนก็จะมีไลฟ์สไตล์ที่ไม่เหมือนกัน เช่น ชอบเล่นมือถือก่อนนอน หรือชอบเที่ยวกลางคืนที่ที่มีแสงสีเสียงดังเกินที่ร่างกายรับไหว ถ้าการนอนน้อยกว่าที่ร่างกายต้องการ ทางการแพทย์เรียกว่าเป็นหนี้การนอน จะส่งผลต่อสมองและร่างกาย
สิ่งที่เข้าใจผิดกันคือ บางคนคิดว่าการนอนน้อยไม่มีปัญหา แต่แท้ที่จริงแล้วไม่ใช่ ผู้ที่นอนน้อยเพราะหน้าที่การงาน และจะมีความเสี่ยงเรื่องหัวใจ เรื่องเบาหวาน เรื่องซึมเศร้า เรื่องความดัน และอีกหลายๆ โรค ประสิทธิภาพการฟื้นตัวของร่างกาย แต่ละคนไม่เท่ากัน บางคนจะเข้าสู่โหมดหลับลึกได้เร็ว ช่วงนี้เป็นช่วงฟื้นฟูร่างกาย หลังจากนั้นจะเข้าโหมดฟื้นฟูระบบความจำและอารมณ์ บางคนเข้าสู่หลับลึกได้เร็วและนาน ใช้เวลานอนน้อย แต่กลับฟื้นตัวดี บางคนเข้าสู่หลับลึกได้น้อย ต้องใช้เวลานอนนานขึ้น ดังนั้นการนอนมากชั่วโมงไม่ได้หมายความว่าจะดีเสมอ แต่คุณภาพของการหลับลึกจะเป็นตัวสำคัญกว่า
คนที่ใช้ร่างกายมาก เช่นเล่นกีฬา ทำงานกลางแจ้ง ร่างกายซ่อมแซมมาก จึงต้องการการนอนมากกว่า ส่วนคนที่ทำงานเบา นั่งโต๊ะ เครียดน้อย ร่างกายจะฟื้นตัวไวขึ้น มาดูภาวะของสุขภาพและยามาจากภาวะเครียด วิตกกังวล ภาวะซึมเศร้า ทำให้หลับตื้น ต้องนอนนานขึ้น ส่วนยาบางชนิดที่ส่งผลต่อการนอน เช่น สเตียรอยด์ คาเฟอีน และแอลกอฮอล์ สิ่งเหล่านี้จะรบกวนการหลับลึก และที่สำคัญอีกเรื่องคือ เราต้องปรับห้องนอน มีหลายข้อดังนี้คือ 1. อุณหภูมิควรอยู่ที่ 24 ถึง 25 องศาเซลเซียส 2. ต้องมืด ความมืดจะกระตุ้นฮอร์โมนเมลาโทนินให้ออกมาทำงาน 3. เตียงนอนต้องใช้สำหรับนอนเท่านั้น ห้ามเล่นมือถือหรือทำงาน ใช้หลัก 3 ห้าม 3 ทำ มาดู 3 ห้ามก่อนนะครับ 1. ห้ามดื่มกาแฟหลังบ่าย 2 2. ห้ามกินมื้อเย็นก่อนนอนประมาณ 2-3 ชั่วโมง และ 3. ห้ามนอนกลางวันเกิน 20-30 นาที ส่วน 3 ทำ ทำที่ 1 ให้เจอแดดช่วงเช้าประมาณ 5 ถึง 10 นาที ทำที่ 2 ออกกำลังกายแบบเบาๆ ประมาณ 20-30 นาทีต่อวัน และทำที่ 3 ดื่มน้ำวันละ 8 แก้ว อย่าดื่มน้ำเยอะก่อนนอน ถ้าตื่นมากลางดึกบ่อยๆ ให้ทำแบบนี้ 1. อย่าพยายามฝืนนอนต่อ 2. ให้ลุกขึ้นจากเตียงนอนและไปที่อื่น หายใจช้าๆ ผ่อนคลายประมาณ 5 ถึง 10 นาที และ 3. กลับมานอนเมื่อรู้สึกง่วง จะทำให้สมองไม่เชื่อมโยงกับเตียงและไม่กังวล หมอจะพาไปปฏิบัติตัวอย่างไรให้หลับง่ายขึ้น พาใจสงบด้วยการหายใจ ให้ทุกท่านหลับตาช้าๆ และให้ค่อยๆ หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ และค่อยๆ ผ่อนลมหายใจออก และหายใจเข้าให้คิดตามลมหายใจ เข้าแท้ หายใจออกก็ให้คิดตามลมหายใจออก พอใจเริ่มนิ่ง เริ่มสงบ ก็ให้ภาวนาพุทธเมื่อหายใจเข้า พอหายใจออกก็ภาวนาว่าโธ ถ้ายังใจนิ่ง ก็นั่งสมาธิต่อเลยครับ อย่าฝืนร่างกาย ถ้าเริ่มเมื่อย ก็ค่อยออกจากสมาธิ เป็นการเตรียมจิตให้สงบ และเตรียมพักผ่อน แค่นี้ก็จะทำให้เราหลับง่ายขึ้น หวังว่าคืนนี้ทุกท่านคงหลับสบาย และหลับลึกแบบมีคุณภาพนะครับ ขอให้นอนหลับฝันดี แล้วเจอกันใหม่ ราตรีสวัสดิ์ครับ